สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว วันนี้มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟังสองเรื่องพร้อมคติสอนใจ เรื่องที่หนึ่ง นิทานอีสปเรื่องกบกับหนู การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ กลางป่าที่มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่กันอย่างสงบสุข มีหนูพเนจรตัวหนึ่งกำลังเดินหาอาหารด้วยความโหยหิว มันเดินไปเรื่อยๆจนเจอลำธารขนาดใหญ่ โอ้ยทั้งเหนื่อยทั้งหิวทำไมแถวนี้ไม่มีอะไรให้ข้ากินบ้างเลย เห็นที่จะต้องข้ามไปป่าฝั่งนู้นเสียแล้วว่าแต่ข้าจะข้ามลำธารนี้ไปได้อย่างไรในเมื่อข้าว่ายน้ำไม่เป็น เจ้าหนูนั่งพักและกล่าวตัดพ้อกับตัวเอง ในขณะที่หนูกำลังคิดแผนเพื่อจะข้ามไปหาอาหารที่ป่าฝั่งตรงข้ามอยู่นั้น สายตาของมันเหลือบไปเห็นกบตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ข้างๆ ลำธารมันจึงวางแผนคิดกลอุบายหลอกเจ้ากบให้พาไปส่งที่ป่าฝั่งตรงข้าม สวัสดีเจ้าอยู่ในลำธารแห่งนี้มานานแล้วหรือ เจ้าหนูกล่าวทักทายกบด้วยความเป็นมิตร ใช่ข้าอยู่ในลำธารแห่งนี้มาตั้งแต่เกิดเลยล่ะ แล้วท่านมาจากที่ไหนทำไมข้าไม่คุ้นหน้าท่านเลย กบถามด้วยความสงสัย อ๋อข้าเป็นนักเดินทาง ตอนนี้กำลังจะข้ามฝั่งไปหาสมบัติอันล้ำค่าที่ป่าฝั่งตรงข้าม เจ้าหนูเริ่มใช้กลอุบายเพื่อหลอกให้กบไปส่งอีกฝั่งของลำธาร จริงเหรอท่านที่ป่าฝั่งตรงข้ามมีสมบัติจริงๆเหรอ เจ้ากบถามด้วยความตื่นเต้น จริงสิข้าออกเดินทางตามล่าหาสมบัติมาแล้วนับไม่ถ้วน ข้าจะโกหกเจ้าทำไม เจ้าหนูกล่าว ถ้าอย่างนั้นข้าขอเดินทางไปกับท่านได้ไหม ข้าอยากเห็นเพชรพลอยเป็นบุญตาสักครั้งในชีวิต กบขอร้องหนูจอมเจ้าเล่ห์ ได้สิ แต่มีข้อแม้ เจ้าต้องพาข้าว่ายน้ำข้ามลำธารนี้ไปให้ได้ข้าถึงจะนำทางเจ้าไปยังขุมสมบัติ เจ้าหนูกล่าวต่อรอง ข้าก็ตัวพอๆกับท่าน แล้วข้าจะพาท่านว่ายน้ำข้ามฝั่งไปได้อย่างไร ลำพังตัวข้าเองก็ยังจะเอาตัวไม่รอด เจ้ากบกล่าวตัดพ้อ งั้นเจ้าก็เอาเชือกมาผูกเท้าเจ้าให้ติดกับเท้าข้าสิ เจ้าจะได้ไม่เหนื่อย เจ้าหนูออกความคิดเห็น โอเคลองดู แต่ถ้าท่านเป็นอะไรขึ้นมาข้าไม่รับผิดชอบนะ เจ้ากบพูดดัก หลังจากที่ตกลงกันเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ก็ใช้เชือกผูกติดที่เท้าของตัวเองแล้วเจ้ากบจึงเริ่มว่ายน้ำไปเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณกลางลำธารมันรู้สึกเหนื่อยล้าว่ายน้ำต่อไปไม่ไหว จึงขอหยุดพักสักครู่หนึ่ง แฮกแฮกข้าขอหยุดพักหายใจสักครู่นะท่าน ข้าจะไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหลือเกิน เจ้ากบกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้า แต่ทว่าไม่มีเสียงตอบรับจากเจ้าหนูมันจึงหันหลังกลับไปดูก็พบว่าเจ้าหนูจมน้ำตายเสียแล้ว เจ้ากบจึงรีบว่ายน้ำต่อเพื่อให้ถึงฝั่งโดยเร็วที่สุด เพราะหากปล่อยไว้แบบนี้ไม่นานร่างของหนูจะยิ่งถ่วงให้มันจมลงไปด้วย แต่แล้วร่างของหนูกลับค่อยๆลอยขึ้น ในขณะเดียวกันมีเหยี่ยวตัวใหญ่กำลังหาอาหาร มันเห็นร่างของหนูลอยขึ้นมาเหนือน้ำ จึงบินโฉบร่างของหนูลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อเป็นอาหารเย็น ในขณะเดียวกันร่างของเจ้ากบก็พลอยติดร่างแหไปด้วย เพราะทั้งคู่ใช้เชือกผูกติดกันไว้ทำให้มันถูกเหยี่ยวจับกินเป็นอาหารไปด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เจ้าหนูใช้กลูบายลอยหากลอยกบให้พาว่ายน้ำไปยังป่าฝั่งตรงข้ามด้วยการใช้เชือกผูกเท้าติดกัน จากนั้นเจ้าหนูก็จมน้ำตายเพราะความดื้อรั้นและความเจ้าเล่ห์ของตัวเองเรื่องนี้เหมือนดั่งสุภาษิตที่ว่า ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นผลสุดท้ายก็ย้อนมาทำให้ตัวเองเดือดร้อนไปด้วยนั่นเอง เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องแม่ปูกับลูกปู การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณริมชายหาดสีขาวพาดยาวไปตามท้องทะเลสีคราม มีครอบครัวปูอาศัยอยู่ด้วยกันหลายครอบครัว รวมทั้งยังมีแม่ปูกับลูกปูครอบครัวหนึ่งที่แสนจะอบอุ่น และชอบทำกิจกรรมด้วยกันอยู่ตลอดเวลาพักอาศัยอยู่ที่แห่งนั้นด้วย วันนี้อากาศดีมากเลยจ้าแม่เราออกไปเดินเล่นกันดีไหม เสียงลูกปูบอกกล่าวกับแม่ปูด้วยความสดใส นั่นสินะ อากาศดีแบบนี้เห็นทีเราต้องออกไปอาบแดดให้ร่างกายได้สดชื่นหน่อยแล้ว แม่ปูตอบรับอย่างเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปเดินเล่นจนถึงชายหาดฝั่งนู้นเลยนะจ๊ะแม่ เราไม่ได้เดินไปทางนั้นนานมากแล้ว ลูกปูเชิญชวนแม่ปูให้พาไปอีกฝั่ง ได้สิจะอากาศดีขนาดนี้ให้เดินไกลแค่ไหนแม่ก็พร้อมสู้อยู่แล้ว ปะไปกันเลยดีกว่า ว่าแล้วแม่ปูกับลูกปูก็ออกเดินทางด้วยกันอย่างร่าเริงแจ่มใส ระหว่างทางที่กำลังเดินไปชายหาดอีกฟาก สองปูแม่ลูกต้องเดินผ่านบ้านของครอบครัวปูอีกหลายหลัง ซึ่งวันนี้แต่ละบ้านก็ออกมาทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเช่นเคยเหมือนทุกวัน และเมื่อเดินใกล้บ้านหลังใดปูบ้านนั้นก็จะตะโกนทักทายกันตลอดทาง อ้าวแม่ลูกคู่นี้จะไปเที่ยวไหนกันจ๊ะ เสียงป้าปูจากบ้านใต้ต้นมะพร้าวตะโกนถาม สวัสดีเจ้าวันนี้ฉันจะพาลูกไปเดินเล่นทางนู้นสักหน่อย เห็นว่าวันนี้อากาศดี แม่ปูขานตอบ จริงสิอากาศดีมากทีเดียว ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เที่ยวสนุกสนุกนะ ป้าปูอวยพรท่ามกลางเหล่าลูกหลานที่กำลังวิ่งเล่นกันเต็มหน้าบ้าน ขอบคุณมากจ้าฉันไปแล้วนะ สิ้นคำกล่าวลา สองแม่ลูกก็มุ่งหน้าไปยังจุดหมายทันที ในขณะที่เดินอยู่นั้นแม่ปูก็หันมาพูดคุยกับลูกของเธอด้วยความกังวลใจ เนื่องจากเธอเห็นเหล่าลูกหลานของป้าปูพากันเดินเฉไปเฉมาไม่น่ามองนัก นี่ลูกแม่ลูกเห็นไหมว่าเด็กๆบ้านนั้นเขาเดินไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไรเดี๋ยวก็เฉไปทางซ้ายที มาทางขวาที แม่ปูพูดอย่างกังวล เห็นจ้ะแต่หนูว่าไม่แปลกอะไรเลยนี่จ๊ะ ลูกปูตอบด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสา ไม่นะ แม่ว่ามันดูแปลกมากทีเดียว ไหนลูกลองเดินให้แม่ดูหน่อยสิ พอกล่าวจบแม่ปูก็หยุดเดินเพื่อรอดูว่าลูกของเธอจะก้าวเท้าอย่างไร แต่ภาพที่เห็นแทบไม่ต่างจากเด็กๆที่วิ่งเล่นในบ้านของป้าปูเลยสักนิด อะไรกัน ทำไมลูกถึงเดินอย่างนั้นเดินเฉไปเฉมาอย่างกับเด็กบ้านนู้นเลย เสียงแม่ปูพูดอย่างแข็งกร้าว เอาอย่างนี้ดูแม่เป็นตัวอย่างแล้วทำตามนะ จากนั้นแม่ปูจึงออกเดินนำหน้าส่วนลูกปูก็หยุดยืนดู แต่แม่ปูที่โตเต็มวัยกลับเดินเฉไปเฉมาไม่ต่างอะไรจากปูตัวน้อยเลยสักนิด แถมเมื่อหันกลับมาแม่ปูยังเดินสะดุดขาตัวเองล้มครืนไปจนขายหน้า เพราะทำตามที่สั่งสอนลูกปูเอาไว้ไม่ได้นั่นเอง และหลังจากวันนั้นแม่ปูจึงไม่กล้าสอนลูกในสิ่งที่ตนทำไม่ได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากต้องการสอนสิ่งใดให้แก่ผู้อื่นเราควรทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้เสียก่อน เพื่อที่คนอื่นจะได้เรียนรู้และปฏิบัติตามอย่างถูกวิธีนั่นเอง จบแล้วฝันดีนะคะเด็กๆ อย่าลืมนำคติสอนใจไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ